สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ อยู่ผม JRisJaster นะครับ ก็วันนี้อยู่ในช่วงประกาศจาก Jester นะครับเอง โดยผมจะมาพูดในเรื่อง ไม่ได้มาพูดเรื่องอะไรเรื่องนึงหรอกครับแต่แค่แบบมาขอโทษแล้วกัน มาขอโทษนะครับนั่นแหละขอโทษที่หายไปนานนะไม่ได้หายไปไม่นานหรอก เท่าไหร่เนี่ย ผมลงคลิปล่าสุด วันที่10ใช่ไหมคลิปบ่นอีกละ ผมอาจจะไอคลิปนี้ที่ผมมาขอโทษผมอาจจะลงสัก วันที่13 14มั้งเพราะผมไม่แน่ใจกันเพราะว่าแบบอะไรนะ ไอครูสั่งงานเยอะนะครับผมก็เลยลงคลิปช้านิดนึงก็ขออภัยนะเพราะแบบมันเป็นอะไรมันเป็นงาน PowerPoint เนาะ ก็เรื่องที่จะพูดก็ อาจจะแค่นี้หรือเปล่า ก็แบบนั่นแหละนะอาจารย์แบบก็ ไม่ใช่อาจารย์เลยผมเรียกครูดีกว่า ครูสั่งงานเยอะนะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่าผมแบบ งานก็เยอะเวลาทำคลิปก็เลยแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ผมก็ต้องมาขออภัยณที่นี้นะครับผมนะ ขออภัยจริงนะครับ ผมพยายามจะลงคลิปให้แบบเขาเรียกอะไร ลงคลิปให้เป็นเวลานะครับ ลงคลิปทุก เท่าไหร่ทุก2วันเอ้ยทุก2วัน แบบ วันจันทร์สมมตินะวันจันทร์ลงคลิปหนึ่งปั๊บ แล้วก็ค่อยไปลงวันพุธอะไรประมาณนี้ มาลงคลิปประมาณนั้นผมพยายามจะลงคลิปแบบนั้นนะแต่แบบ บางวันเราไม่ว่างจริงๆนะทุกคนนะก็ต้องเข้าใจเพราะผมไม่ได้ว่างตลอด นะก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับมาพูดสั้นๆนิดนึงครับเพราะว่าผมแบบ ตอนนี้ก็ยังมีงานอยู่เลยครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับผมนะ ลิ้นพันกันแล้ว โอเคครับทุกคนเจอกันบ๊ายบาย โอ้ลืมบอกไปว่าเปลี่ยนมุมถ่ายนะอี